สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะแนวนะครับผมการซื้อ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ สามแปดหนึ่งสองยังไงให้คุ้มค่านะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นสำหรับ ซี อาร์ เอ็ม สามแปดหนึ่งสอง อยู่นะครับผมราคา สามหมื่นสองพัน บาทนะครับผมได้เครื่องบดหนึ่งตัวนะครับพร้อมกับเครื่องชงนะครับผมซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับผมแต่ว่าทีนี้ในกรณีที่ลูกค้าบางท่านนะครับอยากจะนำคั่วกลางมาขายด้วยนะครับผมว่าแต่ว่าเครื่องตัวนี้ครับผมมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับผมในการที่เราจะทำร้านในแบบแมสนะครับผมแล้วสามารถทำขายได้เร็วๆเนี่ยผมแนะนำให้เราเลือกซื้อเครื่องบดเพิ่มนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับหรือตัวนี้นะครับผมหรือน้องเล็กสุดอย่างของเราตัวนี้นะครับผมราคาเพียง สามพัน บาทเองนะครับผมทำไมถึงจะต้องซื้อเครื่องบดเพิ่มครับสำหรับเครื่องตัว ซี อาร์ เอ็ม สามแปดหนึ่งสอง นะครับผมเพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆครับลองนึกภาพว่าเราจ่ายแค่ สามหมื่นสองพัน นะครับมีเครื่องบดพร้อมเครื่องชงแต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากได้เครื่องบดเพิ่มเราซื้อในราคาที่ถูกนะครับผมลงได้อีกนะครับผมถ้าในกรณีที่เราจะซื้อเครื่องบดนะครับผมกับเครื่องชงเลยนะครับในวันนึงถ้าเราเราอยากได้เครื่องบดเพิ่มเนี่ยราคามันอาจจะสูงไปสักนิดนึงนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าอย่างหนึ่งนะครับของเครื่อง ซี อาร์ เอ็ม นะครับ สามแปดหนึ่งสอง นะครับผม